ดอกไม้งามค่ะ สวยมากเลยค่ะดอกไม้ ต้นเงิน
ใส่เขาซะก่อนเดี๋ยวจังไปใส่อันไม้สวรรค์เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเพิ่นสิเอาไปสร้างโบสถ์เฮานะ
จ้าจ้า
เพิ่นก็เลยแยกไปพุ่น
สวัสดีค่ะใส่บาตรค่ะ
จ้า แต่ว่าเนี่ยอ้วนเอ้ยหันมาให้แน่ฮ้อนฮ้อน อากาศฮ้อนแต่เช้าพี่น้องเพิ่นพามาชมบรรยากาศ การทำบุญบุญงายพระเขาหาคนตายพี่น้อง
เหยียบเองเลยลูกว่าซั่นเพิ่นว่า
อันนี้มีต้นดอกมีต้นเงินพี่น้องให้เราได้ทำบุญนำนอกจากเราสิใส่บาตรข้าวเหนียวแล้ว นอกจากเราสิใส่บาตรข้าวเหนียวแล้วเราก็ได้ทำบุญต้นเงินนำพี่น้อง เอาเงียบๆไปสักก่อนนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวอย่าฟ้าเสียงดังต่อสวัสดีค่ะ จ้า ให้พ่อใหญ่มาก่อนให้พ่อใหญ่สุพี่มาก่อนอ้วน ก็เรื่องเครื่องเสียงพี่น้อง ตอนนี้ก็เงียบๆเบิ่งบรรยากาศไปสักกัน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่สุพี่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา เพิ่นมาเว้า พญาเว้า การทำบุญทำ พุ่นจ้าต้นเงิน
แล้วแล้วจะไปเสียบเองลูกเพราะว่าเพิ่น
จ้า
เสียนั่น เพิ่นสิซอยทำโบสถ์สร้างโบสถ์
บ่
เฮ็ดต้นเงิน สร้างอันนั้น สิมน้ำสิมน้ำ สร้าง โบสถ์กับบุญศีลกับบุญ
อันนี้พ่อใหญ่สุวรรณจับไม้แล้ว
ครับก็ขอ อนุญาตทำความเข้าใจกับพี่กับน้องเนาะบางคน บางคนก็อาจจะเห็นแปลกๆอยู่
พ่อใหญ่สุวรรณพันธ์สุรินทร์พี่น้องอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ตั้งแต่เขาพระพุทธ ลูกใส่บาตรแล้วจะค่อยมาใส่ขัน ใส่ต้นบังเงินจะค่อยยกมือใส่หัว บางคนก็จะว่าเออ
ใส่ไม้สวรรค์ ไปเสียบไม้สวรรค์
หา แต่เก่าเห็นคือเขาพระพุทธกับดอกไม้ใส่น้ำกันนะครับ แม่นเฮาก็บ่กินเนาะครับเนาะถ้าเขาถือยางไม้ยางไหลเนาะครับ เพราะว่าก็เลยเอาเขาพระพุทธใส่อันนึง
ได้กี่
ดอกไม้ใส่อันนึงนะครับเพราะว่าเพื่อจะบ่มี สิ่งสกปรกนะครับ
สูงร้อย
เพราะว่าเขาพระพุทธก็คือถวายพระพุทธ
ประมาณ ประมาณร้อยสิบ
นะครับ
เส้นพี่น้องยายกี
ตัวตั้งแต่ตัวเฮาเฮาก็จะบ่กินถ้าเขามียางไม้ยางไหลหรือว่ามีสิ่งที่เขาทรงอัน
อายุเพิ่นห้าสิบหกสิบแล้วเด้ หกสิบแล้วเด้เนาะ หกสิบแล้วยาย
สิ่งที่มันสกปรกนะครับ อันนี้ก็คือกันนั่นแหละนะครับ เพราะว่าเฮาทำบุญนะครับเฮาก็อยากได้บุญนะครับ หาเฮาดอกไม้กับเขาใส่กัน ยางไม้ก็อาจจะถือเฮาจะได้บุญเฮาจะได้กรรมกับบุญนะครับ
อันนี้พ่อใหญ่สุวรรณเพิ่นกำลังสิเว้าอธิบายให้ฟังว่า
ฉะนั้นก็เลยพยายามความบริสุทธิ์นะครับ ก็เลยให้พ่อแม่พี่น้องเอาดอกไม้ใส่หม่องหนึ่ง
ให้แยกเงินกับแยกข้าวออกจากกันพี่น้องปกติเฮาสิเอาเงินใส่ปัจจัยใส่นำกันกับ
แล้วก็เขาใส่หม่องหนึ่งคือกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่วนต้นเงินนะครับ
กับข้าวพี่น้อง
ทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธา อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญนี่แหละนะครับ เพียงการจูงใจจูงความศรัทธาของเฮานะครับ ต้นเงินคือสมทบทุนนะครับสมทบสร้างวัดว่าอารามนะครับส่วนให้พระคุณเจ้านะครับเฮาก็มีซ่องให้อยู่แล้วนะครับให้พระคุณเจ้าก็ดีถ้ามันหลายเฮาก็แบ่งจากต้นเงิน ไปให้พระคุณเจ้าอีกส่วนหนึ่งคือกันนะครับ เพราะว่าเฮา จะเป็นบุญเป็นกุศลก็กันนะครับถ้าเฮามี ต้นเงินนะครับสมทบทุนสร้างวัดว่าอาราม ในบวรพระพุทธศาสนานะครับสร้างกุฏิวิหารแม้นจีน้อยนิดก็ตามแต่จิตศรัทธาเฮา บริจาคหรือว่าท่านเพียจะสร้างวัดสร้างวัตถุโบราณนะครับหรือว่าสร้างวัดว่าอารามนั่นแหละนะครับ กาสนันนะครับกาจึงทำความเข้าใจกับพ่อพี่น้องไว้นะครับ ปัจจุบันเออหรือบ่ใส่ขัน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 เงิน ขันเงินเงินเฮาก็มีให้อยู่แล้วนะครับถวายพระคุณเจ้าคือบ่ได้บ่ได้ให้พระคุณเจ้าทั้งเบิดนะครับเพื่อว่าเฮาจะเป็นทุนสร้างวัดว่าอารามต่อไปในภายภาคหน้านะครับมันจะเป็นบุญเป็นกุศลก็กันนะครับ
ใส่บาตร ใส่บาตรข้าวเหนียว
การทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ตอนนี้พระเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
ลุกทดสอบทดสอบ
สวย ไรเบอรี่ ใส่ไปทางนี้เลยก็ได้จ้ะ สอท่อใส่ไปทางพี่เลยก็ได้จ้ะ นี่ใส่แถวนี้เลยก็ได้จ้ะ จ้า กำนัน ไปและบ่ อ๋อ จ้า ใส่ทั้งนี้ก็ได้จ้าทั้งนี้ก็ได้ทั้ง ธรรมดาทั้งนี้กับผู้ชายแหละทั้งนี้
แม่นแม่น ดอกไม้งามค่ะ สวยมากเลยค่ะดอกไม้ ต้นเงิน
ใส่เขาซะก่อนเดี๋ยวจังไปใส่อันไม้สวรรค์เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเพิ่นสิเอาไปสร้างโบสถ์เฮานะ
จ้าจ้า
เพิ่นก็เลยแยกไปพุ่น
สวัสดีค่ะใส่บาตรค่ะ
จ้า เพิ่นเอาไปใส่ไม้สวรรค์จ้า
จ้าจ้า จานแม่ เจริญรุ่งเรืองนะคะ
นี่ก็เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใส่บาตรข้าวเหนียว มาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ชาวบ้านเฮาก็ทยอยทยอยมาพี่น้อง มาทำบุญ มื้อนี้เป็นบุญงายพระเขา บุญงายพระเขาหาคนตายพี่น้อง อันนี้ก็ฝ่ายคุ้มเสียง
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง สุปาพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะปุเสมา ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ด้วยข้าวสุก แห่งข้าวสาลี พร้อมด้วยกับได้นาม แด่พระพุทธเจ้า สาธุ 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 อะสัมมุลโห ศีลาทานัง นิพพานังปรมังสุขัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน การให้ของ ขอให้สิ้นไป ซึ่งอาสาวะกิเลส อันเป็นเคียงดองสันดาน ขอให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการ เรื่องหนานนเถิน สาธุ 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 ปาสาทัง อิมัสมิงวิหาเล สังคัสสะ โอโนสยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ มาทู อะ ปาสาทัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปีตุ อาทินันจา ยาตกานันจา กาลกตานันจา ทิคารตัง หิตายา สุขายา ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งต้นดอกเพิง และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งผาสาทเพิง ถ้ารับแล้ว จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น
ชยันโต โพธิยามุเรสากายานังนันทิวันทัน เอวังทวังวิจโยโหหิชยันสุจยมังคะเรอปราชิตปันลังเก เสปทวิโปคะเร อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทัน สุนาคาตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตังสุกันโนสุโมโห จะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเต ปทาทินาปทาทินานิกาตวาน พันตาเท ป ทาทิเน